カントナからヘーネス。
Fake shot ปั๊บโอ้โหหลงแล้วสวยสวย
抜けてくる。ヘーネス。
สวยบ้าลูกเนี้ย
いや、
ถามจากใจ
バイエルン。
โอ้โห เออเนตอีกแล้ว
これで差は角を描くシュート。
ดูจังหวะหลอกจังหวะหลอก
コース、スピード完璧でしたね。それにしても
มาโอ้โหหลงไปดิ ไหลมาที่เฮอร์เนสเฮอร์เนสจ่ายต่อมาโยชัวคิมมิดยิงลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหเฮอร์เนส assist ว่ะ เดโก้กลับมาที่เดวิดเบคแฮมเปิดโค้งเข้ามาได้โค้งของเฮอร์เนสมาแล้วโอ้โห เอาว่าเกมแรก assist เกมนี้ทำประตู เฮอร์เนสเจอกับเอ็ดการ์ดาวิดเฮอร์เนสพลิกหนีดาวิดมาเฮอร์เนสใส่ขวามาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหลุ้นแฮตทริกไปเลยครับผม เอาว่ะ ได้อยู่เฮอร์เนส
来ましたが、これは通りませんでした。
ลอยมาใครนิ่มๆมาว่ะ เฮอร์เนส assist อีกแล้วอ่ะโอ้โหทั้งยิงทั้งจ่ายว่ะ
フェデリコ・ディマルコ。
โอ้มาใครหมดว่ะ
及んでいた。
เฮ้ยได้เรียบร้อย
先制バイエルン。
เฮอร์เนสอีกแล้วอ่ะป้าคมแต่ว่าวันนี้
この時間で
อยู่ตรงไหนก็ยิง